กลับมาที่ช่วงแรกของเรานะคะกับ ไอ ที Update นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงค่ะที่รายการ IT Click ของเรานะคะอยากจะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารในแวดวง ไอ ที ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนวัตกรรมนะคะเรื่องราว ใหม่ๆหรือแม้แต่กระทั่ง gadget ใหม่ๆนะคะที่เตรียมจะเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้มีหลากหลายเจ้าเลยทีเดียวนะคะที่เตรียมจะผลักดันผลิตภัณฑ์ออกมาแข่งขันในตลาดนั่นเองค่ะมาดูผลิตภัณฑ์ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะเป็น accessory นะคะกับการใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะคะหรือที่เราเรียกกันว่าเมาส์นั่นเองนะคะแต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่าจะมี เมาส์นะคะไร้สายไร้สายคงจะไม่ธรรมดาเพราะว่าเราเห็นกันมานะ แต่ว่าเป็นเมาส์ไร้สายที่ไม่ต้องใช้งานจากแบตเตอรี่ด้วยนั่นเองนะคะมาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนี่เลยนะคะก็ถือว่าเป็น gadget ตัวแรกที่เราจะนำนี้นั่นเองนะคะ รายงานข่าวค่ะจากเว็บไซต์ tech power up dot com นะคะเว็บไซต์ด้าน ไอ ที ของอเมริกาค่ะเขาบอกว่าบริษัท Genius นะคะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เสริมสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะเตรียมที่จะปฏิวัติวงการรูปแบบการใช้งานของเมาส์แบบไร้สายแบบเดิมๆนะคะที่ต้องคอยอาศัยพลังงานจากแบตเตอรี่ในไซส์ต่างๆนะคะด้วยการเปิดตัวนี่เลยค่ะ ดี เอ็กซ์ Eco นี่นะคะก็หน้าตาก็เป็นประมาณแบบนี้แหละค่ะเป็นเมาส์ไร้สายรุ่นแรกของโลกนะคะที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้แบตเตอรี่เลยนะคะที่ทำได้เพราะอะไรนะคะลองมาดูเหตุผล เพราะว่ามีการนำเอาเทคโนโลยีการเก็บประจุไฟฟ้าแบบ layer คู่นะคะมาใช้ ก็ทำให้สามารถที่จะประหยัดพลังงานได้มากขึ้นต่อการชาร์จในแต่ละครั้งนะคะโดยจะใช้เวลาในการบรรจุไฟฟ้าเพียงแค่ ต่อหนึ่งวันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะชาร์จไฟซ้ำหรือว่าใช้งานชาร์จไฟเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งแสน ครั้งเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็น กรรมที่น่าสนใจนะคะนอกจากนี้ค่ะเจ้าเมาส์ตัวนี้นะคะ Genius ดี เอ็กซ์ Eco นี่นะคะก็ยังใช้เทคโนโลยีในการรับส่งสัญญาณในรูปแบบของ ยู เอส บี นะคะที่คลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ค่ะความละเอียดในการใช้งานนะคะตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ดี พี ไอ ค่ะใช้งานได้ในระยะไม่เกิน สิบห้า เมตรที่สำคัญนะคะเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะทำงานได้บนพื้น ก็หินอ่อนได้ด้วยนะคะสำหรับราคาค่ะใครที่อาจจะรอคอยเจ้าเมาส์ตัวนี้อยู่นะคะเตรียมเลยนะคะเขาบอกว่าเขาเสนอราคาเปิดตัวไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะก็เรียกว่าคุ้มค่านะคะเพราะว่าไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่อีกต่อไปแล้วนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง gadget ค่ะที่เรานำมาฝากกันนะ อ่ะมาดูข่าวต่อมากันบ้างค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะกับ Samsung Galaxy นั่นเองนะคะแต่ว่า สำหรับน้องใหม่นะคะที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่นั่นก็คือ Samsung Galaxy เอส ทรี นะคะ เห็นมีข่าวแพลมๆแลบๆออกมาอีกแล้วนะคะว่าหน้าจอของเจ้า Samsung Galaxy เอส ทรี นั้นเนี่ยอาจจะมาในลักษณะของ flexible display นะคะ flexible display เป็นอย่างไรเขาบอกว่าหน้าจอแบบนี้สามารถที่จะพับได้บิดได้แล้วก็งอได้ โอ้โห อะไรจะไฮเทคขนาดนั้นนะคะ ข้อมูลนี้เนี่ยถูกเปิดเผยโดยเว็บไซต์ในประเทศจีนนะคะ ก็มีการเผยแพร่ภาพหน้าจอของ Samsung Galaxy เอส ทรี ที่ว่า นี่เลยนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะคะก็บอกว่าบางเฉียบเลยนะคะ แล้วก็มาในแนวของ flexible display นั่นเองค่ะ แต่ว่าพอนักข่าวแล้วก็สื่อในแวดวงของ ไอ ที ได้เห็นภาพของหน้าจอ Samsung Galaxy เอส ทรี ตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็พากันวิเคราะห์ต่างๆ นานาว่า เอ๊ะ หน้าจอของของเจ้า Samsung Galaxy เอส ทรี ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นหน้าจอเอ่อต้นแบบนะคะ หรือว่า prototype อยู่หรือเปล่านะคะ ที่เคยนำมาแสดงในงาน ซี อี เอส สองพันสิบเอ็ด ที่มีการบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้ แล้วก็เว็บไซต์ดังกล่าวนี้อาจจะ เข้ามาเผยแพร่ซ้ำอีกรอบหนึ่งหรือไม่นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่ามีการพูดถึงกันมากเลยทีเดียวนะคะว่า ทาง Samsung นั้นอาจจะกำลังมีการพัฒนาตัว prototype ให้เป็นจริงภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ก็ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นแฟนของ Samsung Galaxy ก็เตรียมรอเลยนะคะสำหรับ Samsung Galaxy เอส ทรี นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าหน้าจอที่บางเฉียบ แล้วก็ทันสมัยขนาดนี้พับได้งอได้นี่ไม่รู้ว่าจะมีลูกเล่นอะไรตามมาอีกหรือเปล่า ก็คงไม่นานที่จะเกินรอนะคะเอาละค่ะ มาดูข่าวต่อมากันบ้างนะคะ พูดถึงเรื่องของความบางเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่โทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะคะที่ สามารถจะทำให้บางได้ ตอนนี้เนี่ยก็มีอุปกรณ์ ไอ ที ตัวอื่นๆนะคะที่ก็มีการผลักดันออกมาในรูปแบบของดีไซน์ที่บางเฉียบนะคะให้หรูหราแล้วก็น่าจับต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มีการ ไปสอบถามนะไปพูดคุยค่ะกับผู้บริหารของบริษัทยักษ์ใหญ่ในแวดวง ไอ ที อย่าง Acer นั่นเองนะคะ ซึ่ง Acer นี่ เป็นบริษัทสัญชาติไต้หวันนะคะที่มาทำตลาดในบ้านนะคะก็บอกว่าเทรนด์ในอนาคตนะคะสำหรับอุปกรณ์ ไอ ที ต้องเบาและต้องบางนั่นเองค่ะนี่เลยนะคะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยค่ะโดยผู้บริหารนะคะจากทางด้าน คอมพิวเตอร์ประเทศไทยค่ะคุณแฮร์รี่หยางนะคะบอกว่าอุปกรณ์ ไอ ที ยุคใหม่นะคะจะต้องมีความบางแล้วก็ต้องมีน้ำหนักเบาซึ่งไม่ใช่เพียงแค่โทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะคะประกอบไปด้วยทั้งแท็บเล็ตแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆด้วยนะคะซึ่งเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยผู้บริโภคอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตบนอุปกรณ์พกพาแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่ามองไปทางไหนนะคะก็มีแต่ ผู้บริโภคนะคะหรือว่าคอ ไอ ที ที่ต้องคอยถือไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะคะหรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าท่องโลกอินเทอร์เน็ตกันแทบจะขาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้แหละค่ะสิ่งที่สำคัญนะคะทางผู้บริหารของ Acer เขาบอกว่าต้องสามารถที่จะเชื่อมโยงการใช้งานให้ เชื่อมโยงกันได้ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนทาง Acer เองค่ะเขาก็มีการวางแผนไว้นะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นเนี่ยจะเน้นสร้างความเชื่อมกับการเป็นแบรนด์แบบ ระดับ นะคะของ Acer ค่ะก็จะเข้าใจถึงความแตกต่างของผู้บริโภคในแต่ละประเทศให้มากยิ่งขึ้นนะคะเขาบอกว่า Acer นั้นเน้นที่จะผลักดันซอฟต์แวร์ที่ทำงานควบคู่ไปกับการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆออกมาสู่ตลาดนะคะ โดยเขาบอกว่าเตรียมที่จะเปิดศูนย์สำรองข้อมูลที่จะตั้งอยู่ในไต้หวันนะคะให้เช่าสำหรับเก็บสำรองข้อมูลอย่างเช่นธุรกิจธนาคารนะคะเวลาที่เกิดน้ำท่วมแบบปีที่ผ่านมาคงจะจำกันได้เนี่ยหรือว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวนะคะหรือภัยพิบัติอื่นๆก็ตามแต่ข้อมูลนั้นก็จะถูกจัดเก็บอยู่ในรูปแบบของการทำงานบน web-based นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดปัญหาอุทกภัยเกิดปัญหาภัยทำภัยพิบัติต่างๆเนี่ยนะคะทางบริษัทหรือองค์กรใหญ่ๆเหล่านี้ก็ยังสามารถที่จะดึงเอาข้อมูลของลูกค้านะคะหรือว่าดึงเอาข้อมูลขององค์กรนั้นมาใช้งานแล้วก็ให้บริการลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะก็เรียกว่าเป็นการ vision นะคะของผู้บริหารจาก Acer ค่ะกับการทำงานในรูปแบบของ Cloud Computing นั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของ Acer Cloud เนี่ยก็บอกว่าจะรองรับได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าระดับองค์กรก็ยอมก็จะรองรับด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นลูกค้าทั่วไปนะคะก็จะใช้งานบนหลักการที่สามารถจะแชร์ไฟล์การทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรูปภาพไฟล์วิดีโอนะคะรวมถึงจะมีการ connect ได้กับ ในทุกๆอุปกรณ์เลยก็ว่าได้นะคะอันนี้ก็เป็นแผนที่ทางด้านของ Acer เตรียมจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะก็ถือว่า ไปทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะคะสำหรับเรื่อง ของโลก ไอ ที ค่ะอ่ะมาดูอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ในแวดวง ไอ ที ของเรากันบ้างนะคะ Google นั่นเองนะคะในบ้านเราเนี่ยก็คงจะรู้จัก Google นะคะในนามของ Search Engine ที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดแล้วก็ยังมีระบบปฏิบัติการชื่อดังนะคะอย่าง Android ด้วยนะคะล่าสุดนั้นเนี่ยทาง Google เขาบอก เตรียมพร้อมนะคะที่จะเปิดให้บริการ Cloud นะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ จะนำมาใช้แข่งขันนะคะกับคู่แข่งที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้วนั่นก็คือ Dropbox แล้วก็ SkyDrive จาก Microsoft นั่นเองนะคะหลังจากที่ปล่อยให้สองค่ายดังนี้เนี่ยเขามีการช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาดไปแล้วนะคะซึ่งบริการดังกล่าวนี้บริการในรูปแบบของ Cloud Storage นะคะทางรายงานข่าวก็ระบุนะคะว่า Google อาจจะใช้ชื่อว่า Drive นะคะซึ่งก็จะมีการให้บริการฟรีกับผู้บริโภคก่อนหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าต้องการจะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลก็ต้องควักเงินในกระเป๋ามาจ่ายตังค์เองนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายงานข่าวที่ยัง ต้องรอลุ้นกันอยู่นะคะว่าทาง Google นั้นจะมีการเปิดตัวออกมาเมื่อไหร่กันนะคะ ตอนนี้ก็คงจะต้องจับตาดูแล้วค่ะ เพราะว่าการแข่งขันบนโลกของออนไลน์นะคะกับการทำงานบน Cloud Computing นั้นก็มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้เกิดการใช้งาน ที่ เวลานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเค้กชิ้นโตชิ้นนี้ก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งตลาดนะคะจะมีผู้แข่งขันบริษัทยักษ์ใหญ่ ไอ ที เข้ามาแข่งกันเยอะทีเดียวค่ะอ่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นข่าวสำหรับสาวกของ Apple ค่ะ ที่ใช้งาน iPod Nano นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า iPod Nano รุ่นใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวในตลาด ไอ ที นั้นเนี่ยจะมีฟังก์ชันใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มเติม นอกเหนือจากเรื่องของ ฟังเพลงเป็นฟังก์ชันในรูปแบบไหนมาฟังกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับข่าวคราวเรื่องของ iPod Nano ตัวนี้ ก็มีการจับตามองนะคะสำหรับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดว่า เจ้าเครื่องฟังเพลงแบบพกพาของ Apple นะคะอย่าง iPod Nano นั้นเนี่ย มีการพัฒนาในอีกขั้นนะคะให้มีความให้มีศักยภาพแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายมากขึ้นไม่ใช่แค่การฟังเพลงเท่านั้นนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราจะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของ iPod ก็จะเห็นได้ว่า iPod นั้นถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องฟังเพลงแบบพกพาของ Apple ก็มียอดขายนั้นเติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าอาจจะถูกสกัดดาวรุ่งสักนิดหนึ่งนะคะในปี สองพันเจ็ด ค่ะ หลังจากที่ Apple นั้นเนี่ยได้มีการเปิดตัวนะคะสำหรับ iPhone ขึ้นมา ยอดขายของ iPod เองเนี่ยก็เลย ว่าอาจจะชะลอตัวลงไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ในค่ายเดียวกันนะคะ อยู่ในค่าย Apple นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าทางนักพัฒนาในกลุ่มของ iPod ก็เลยพยายามที่จะผลักดันนะคะ ฟังก์ชันใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาล่าสุดนะคะเขาบอกว่าเจ้า iPod Nano นั้นเนี่ยอาจจะมีนะคะอาจจะมีการนำเอากล้องดิจิตอล คืออาจจะเอากล้องตัวกล้องนี่แหละค่ะมาติดไว้ใส่มาใส่ไว้ใน iPod Nano รุ่นใหม่ล่าสุดให้ คอ ไอ ที นั้นเนี่ยนอกจากจะฟังเพลงแล้วเนี่ยนะคะก็ยังจะเป็น gadget ในการถ่ายภาพได้อีกด้วยแหมไม่รู้ว่าจะตรงใจสำหรับคอฟังเพลงนะคะที่เป็นแฟนคลับของ iPod Nano หรือเปล่านะคะแต่ก็ถือว่าการใช้งานก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับใครหลายๆคนก็ได้นะคะนี่เลยค่ะหน้าตาของ iPod Nano รุ่นใหม่นะคะอันนี้เป็นเพียงแค่ข่าว นั่นเองนะคะเห็นบอกว่าอาจจะมีการวางจำหน่ายเจ้า iPod รุ่นใหม่นี้นะคะประมาณช่วงปลายไตรมาสที่หนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นต้นไตรมาสที่สองของปีนี้แหละค่ะก็เรียกว่าไม่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะก็อาจจะได้เห็นกันแล้วนะคะเอาละค่ะก็อดใจรอกันสักนิด กันนะคะส่วนเรื่องราวของแบรนด์ Apple นะคะยังไม่จบแค่นี้นะคะเพราะว่าหลายๆคนก็คงจะทราบกันดีนะคะว่านอกจาก iPod นอกจาก iPhone ก็ยังมี iPad นะคะแล้วก็ iCloud โอ้โหเรียกว่า นานาสิ่งหลาย ๆ อย่างนับนานับประการเลยนะคะที่ทาง Apple เองเนี่ยพยายามจะผลักดันให้เป็น total solution แบบครบวงจรเลยนะคะให้ผู้ใช้งานนั้นหันไปทางไหนก็จะเจอแต่อุปกรณ์หรือว่าจะมีแต่แอปพลิเคชัน Apple นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะไปคุยกับกูรูของเรานะคะในช่วงของ IT Focus นะคะว่าอุปกรณ์ที่มีเยอะนะคะที่อยู่ในแบรนด์ของ Apple รวมไปถึงแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมอื่นๆเนี่ยจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์กับผู้ใช้งานให้มากที่สุดนะคะเพื่อที่เราจะได้เป็นอีกหนึ่ง ไอ ที นะคะที่ไม่ตกยุคนะคะกับการที่มีกระแสของสินค้าต่างๆของแบรนด์ Apple ออกสู่ตลาดไม่เว้นแต่ละวัน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันต่อในช่วงของ IT Focus ค่ะ